สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ช่อง taladnatvintage นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิทยุ AM นะครับ ก็คือมันพิเศษก็ตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือบางคนอาจจะไม่เห็นวิทยุโบราณนะครับ ที่เป็นสภาพใหม่เก่าเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ แพ็คอยู่ในถุงอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ รับดีรับชัดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ ฟังดูว่าวิทยุ ของเดิมของใหม่นะครับ ที่ตอนนั้นที่เขา เอามาขายกันนะครับ ว่ามันจะรับได้ชัดได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าที่เราเจอส่วนใหญ่วิทยุโบราณเนี่ย มันจะเป็นของมือสองนะครับ เพราะเราจะไม่ได้ของใหม่นะครับ ซึ่งมีน้อยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ฟังดูว่าความคมชัดของมันนะครับ แต่ตอนนี้ เราก็ดูรอบนอกไปก่อนนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อคือยี่ห้อเอเชียนะครับ เป็นสีแดงสวยสดใสเลยนะครับ ก็คือ มันเหมาะมากที่จะเอาไปตั้งโชว์แล้วก็ใช้งาน ก็คือมี ลูกค้าบางคนหรือว่า เอฟ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ เขาอยากได้ วิทยุโบราณนะครับ เป็น AM แต่ว่า เขาอยากได้ สภาพใหม่นะครับ ก็ก็มีบางคนนะครับเขาอยากได้เครื่องใหม่เลย ใหม่ก็คือหมายถึงว่าคือมือหนึ่งป้ายแดงอะนะครับ แต่ว่าเป็นวิทยุโบราณนะครับ ซึ่งเขาจะไม่เอาวิทยุจีนปัจจุบัน ก็ก็มีด้วยนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านั้นผมก็หาไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมได้มาหนึ่งตัวนะครับ ก็พิจารณาดูเลยนะครับ ตัวนี้ ก็คือ อ่าเราได้ของใหม่ วิทยุโบราณเป็นของใหม่นะครับ อ่าคุณภาพเต็มร้อยนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ perfect หมด ก็อันนี้ดู ภายนอกก่อนนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ก็สวยงามนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ก็ดูกันไปนะครับ อันนี้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อ่าอันนี้สภาพด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นของเดิมของแท้หมดเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ทำใหม่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวลองเปิดข้างในให้ดูนะครับ ตัวนี้ อ่ามาดูข้างในกันนะครับ มาดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างในก็จะเห็นว่า มันเป็นวงจรทรานซิสเตอร์นะครับ ไม่มี ไอ ซี ก็คือเป็น รุ่นโบราณเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าข้างในนี่สภาพใหม่ๆหมดเลยนะครับ ลำโพงก็ใหม่ อุปกรณ์ก็ใหม่นะครับ อ่าตัวนี้ใช้ถ่านแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ่านแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับเป็นก้อนใหญ่อ่าก็เห็นกันชัดๆเลยนะครับดู ความใหม่นะครับ สวยสดงดงาม ตัวนี้นะครับ เดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เรา ดูหมดแล้วนะครับดูภายนอกดูด้านข้างด้านบนด้านล่างนะครับดูภายในอ่าดูด้านล่างนะครับนี่นี่ด้านล่างยังไม่ได้ให้ดูนะครับ อ่าสรุปแล้วก็คือสมบูรณ์นะครับ เพราะมันเป็นของใหม่คราวนี้เราก็มาดู การรับนะครับของวิทยุใหม่นะครับ ว่าสมัยโบราณเนี่ย เครื่องใหม่เนี่ย มันรับได้ดีขนาดไหนนะครับสู้ธานิน จีนปัจจุบันได้หรือไม่นะครับมาฟังกันเลยนะครับ
สามเก้าเก้าเก้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นธนาคารกสิกร และก็นอกจากนี้ ธนาคาร
หาและพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง ตามแนวทางพระราชดำริ เพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่ไทยทั้งปวง
สายด่วนไอซ์เฮงเฮงรวยรวยขอให้เฮงเฮงรวยรวยโดยทั่วหน้ากันนะครับ วิทยุดีมีมงคล วิทยุโอมสอนเทพแปดแปดวิทยุดีวิทยุดังฟังได้ทั้ง เอฟ เอ็ม
ถ้าทำได้โดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้ พระราชดำรัส
เพื่อสุขภาพของสตรี ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งเลือดลมสมบูรณ์ดี
ของอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีมีที่นี่ทีเดียวและสาขาจังหวัดสระบุรีซอยข้างโรงหนังสระบุรีราม
สถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน AM เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระข่าวสารบันเทิงเพื่อความมั่นคงและความปลอดภัยสาธารณะต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการสารพันสาระกับนรดค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร AM เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง
ห้า ปีนะครับที่ยังไม่รับวัคซีน ซึ่งพบว่ามีอัตราการป่วยรุนแรงมากกว่าเด็กโตมากถึง หนึ่งจุดห้า เท่า และก็
ไม่ได้ป้าก็ยิ้มบางๆถึงพูดไม่ได้ป้าก็ยิ้ม
กระเบื้องปูพื้นด้านทิศเหนืออุโบสถ สี่ร้อย ตารางเมตร ตารางเมตรละ สามร้อย บาท กองทุนบูชาพระคุณพ่อแม่
ราชดำริในการที่มีจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบทห่างไกลทั่วทุกภาคของประเทศ และอุปกรณ์การเรียนการสอนวิชาที่สำคัญทำให้นักเรียนขาดโอกาส
ไม่ใช่กรณีนี้นะคะ ตามข้อบังคับการประชุมของกสทช ผลการ
การการเกษตร ผ้าฟ้า
ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี ซื้อออนไลน์ได้ที่
พระนามของ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมต
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่ามันรับได้ดีมากๆก็อย่างว่าครับเป็นของใหม่นะครับ ก็คือสภาพของใหม่ก็จะรับได้ดีประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟัง เอ เอ็ม นะครับก็คือคุณภาพมาเต็มๆเลยแล้วก็ตั้งโชว์นะครับ ท่านจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับที่ว่าของใหม่แบบนี้แล้วก็ รับได้ชัดดีแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีของใหม่ก็จริงนะครับค่อนข้างใหม่อะไรเงี้ยมันก็เสื่อมนะครับแต่ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับแทบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอของดีๆสินค้าดีๆหรือว่า อะไรที่น่าสนใจผมก็จะมารีวิวรีวิวให้ดูตลอดนะครับทุก นะครับ ก็ วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ